อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับผม อ่าวันนี้เรามาวิเคราะห์กราฟกันเหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวอันดับแรกมาดูคู่แรกกันเลย มีแนว trend line อยู่นะผม แล้วก็มีโซนรับเก่าอยู่ครับ บวกกับทางซ้ายมือเป็นแนว doji นำทางด้วยผมรอราคาดีๆนิดนึงนะ อยากได้โซน trend line เลยนะครับผม อืม reject รอ reject ครับผม ขึ้นมาแล้ว โอเค reject ชัดเจนนะ อ้าว นี่ก็เป็นไม้แรกของวันที่เก้านะครับผม พอร์ตเต่าวันที่เก้าของเรา เติมสิบเหรียญเหมือนเดิมครับผม ชนะสองไม้ติดหยุด แพ้สองไม้ติดหยุดนะครับ อ่า เป็น โอ ที ซี ตอนแปดโมงเช้านะ เราเล่นกราฟบ่ายไม่ไหวครับผม ช่วงนี้ โห โดนเล่นตลอดเลย <laughs> เออ stop loss สามวันนึงก็กราฟบ่ายทั้งนั้นเลยครับผม โอ้กราฟบ่ายแถวเดี๋ยวนี้มันเถื่อนนะผม เดือนธันวานะ ต้องทำใจนะ เดือนธันวากราฟมันเถื่อนนะผม พวกตลาด forex พวกรายใหญ่เขากำลังมา อะไรอะปิดทำกำไรกันมันเลยครับผม สิ้นปีแล้วนะ ไตรมาสสุดท้าย <laughs> เทขายทำกำไรนะ กราฟเลยผันผวนนะครับผม อ่า มาวิเคราะห์กันไม้แรกนะครับผม ที่ผมเล่นเลยคืออันดับแรกมีอยู่สองแนวใช่ไหม เป็นจุดตัดระหว่าง trend line แล้วก็แนวรับผม แนวรับเราอ้างอิงจุดนี้แล้วผม จุดที่มันส่งกราฟขึ้นชัดเจนไงอ่า แล้วมีก็มี doji นำทางตัวแรกครับผม อันที่สองก็มี doji นำทางอีก สองตัวหน้านี้จากแนวรับเก่านะครับผม อ่า จากแนวรับเก่าเราก็ได้ประมาณนี้นะ จึ๊ก นี่ จากแนวรับเก่าสามารถเปลี่ยนเป็นแนวต้านใหม่ได้ครับผมนี่เห็นไหมผมก็รอมันขึ้นมา reject ในโซนนะผมเนี่ย มันมีเส้น trend line ด้วย high มันยกลดตัวลง low มันลดตัวลง ผมว่าว่าเทรนกำลังปรับเป็นเทรนขาลงนะครับผมเนี่ย แล้วก็รอหาจังหวะกดลงครับผมเนี่ย ผมก็รอเนี่ยราคาจากรับเก่าเปลี่ยนเป็นต้านใหม่แค่นั้นเองครับผมสัมผัส บวกกับมีจุดตัดระหว่าง trend line กับแนวรับแนวนอนด้วยนะ อันนี้ก็เป็นจุดเข้าที่ดีครับผมเนี่ย รอโซน trend line นะครับผม อ่า เป็น basic นะครับผม basic rejection ครับ อ่า ไม้แรกผ่านไปแล้ว เดี๋ยวไปรับชมไม้ต่อไปกันเลยครับผม โอ ที ซี ยามเช้า โอเค มาดูไม้ที่สองกันบ้างนะครับผม อ่า ห่างหาย เอ้ย ห่าง ห่างเวลาไปนานเลยผม ตอนนี้ประมาณเก้าโมงกว่าแล้ว เมื่อกี้เราเข้ามาแปดโมง นิดๆนะ อ่า เราก็รอกราฟมาพอสมควรนะผม นี่ตัดมาเลย ตัดมาไม้ที่สองเลยนะ ถ้าเราชนะไม้นี้เราก็จบงานตามเป้าครับผม ตามเป้าตามวินัย อันนี้เป็นแนว doji นำทางนะครับผม doji นำทางสวยงามเลย เรารอสัญญาณ reject ก่อนฮะ ซูมไป มี reject ชัดไหม อ่ารอ reject ฮะ ชัดๆ นิดนึงโอเค อย่างเงี้ยชัดเจนนะผมวันนี้ reject สัญญาณชัดมาก อืม แล้วก็ รออย่างเดียวผม <laughs> กดแล้วก็นั่ง ภาวนาผม <laughs> ไม่ใช่แล้วกดแล้วก็ยอมรับผลลัพธ์นะผม อ่ามันจะเป็นยังไงกราฟตัดสินของผมเราเข้าตามระบบเราทุกอย่างแล้วผม แนวเป็นแนว doji นำทางลงนะแนวนี้เดี๋ยว ต้องรอดูตอนท้ายๆ จำแนวไม่ได้นะผมมาภาคย้อนหลังเอาฮะ เป็นรูปแบบที่ดีครับผมวันนี้รูปแบบแบบปิดชิดแนวเผลอๆปิดในแนวแล้วนะแต่ผมดูผิดนะนะ <laughs> แต่มันขึ้นไป reject ไกลไงแต่มันปิดน่าจะปิดในเส้นอยู่เห็นแวบๆนะ อ่านี่ปิดแดงสวยงามแสดงว่าเราคาดการณ์ถูกเลย เพราะตรงนี้มีโซน แรงขายจริงๆนะผมมีคนดักทุบอยู่นะ เดี๋ยวไปดูแนวกัน เปิดแนวหน่อย ซูมซูมครับผมเนี่ยโหแนวไกลครับผมนี่ดู ย้อนอย่างไกลนะ นี่ใช้แนวนี้เอง เนี่ย สังเกตได้ตัว doji ตัวเนี้ยพวก hammer พวกอะไรที่เป็นอย่างเงี้ยเขาเป็น doji หมดเลยผมนับเป็น doji ไปให้หมดเลย จะเป็นสั้นเป็นยาวเป็นอย่างเงี้ยหรือเป็นอย่างเงี้ยก็นับเป็น doji ได้ครับผมเนี่ย doji แต่ขอให้มันส่งกราฟขึ้นหรือกราฟลงแบบชัดเจนนะผม doji ที่ดีอ่ะเนี่ยมันเป็น doji แล้วมันก็ส่งกราฟลงตุ้มแข็งแรงมาขนาดนี้ใช่ไหม อ่าเนี่ยเราเข้ามันก็เทขายเทขายเทขายเนี่ยมีแดงใหญ่เยอะแสดงว่ามีแรงขายเยอะผม อ่าประมาณนี้ผมนี้ผมใช้แนวนี้เลยล้วนๆเลยหลังจากนั้นกราฟมันก็ขึ้นมาไม่ถึงแล้วปล่อยมันเราก็ไปรอดักเล่นที่แนวนี้นะครับโอเควันนี้วันที่เก้าเราจบงานไปนะผมวินสองไม้ติดนะผมจบงานนะ โอเคเกือบเกือบค่าแรงขั้นต่ำนะผม เก้าจุดห้า ก็เกือบสามร้อยนะวันนี้ก็โอเคนะผม ไปพักผ่อนนะผมวันแรกวันที่เก้าเดี๋ยวไปดูของวันที่สิบกันเลยแบบต่อเนื่องเลยครับผม โอเคผมของวันที่สิบจะเป็นภาพออเดอร์นะผมผมไม่ได้กดอ่านไว้นะ <laughs> เช้าเช้าก็กำลังเบลออยู่ไม่เช้าหรอกเนี่ยผมเทตอนตีห้าเนี่ย ประมาณตีห้าสามนาทีนะผมตื่นมาตื่นมามีแต่พวกคริปโตทั้งนั้นเลยเนี่ย ไม่มีคู่เงินเลยผมผมก็อ่ะไหนๆก็ตื่นมาแล้วเอาหน่อยว่าได้คู่อะไรมันเนี่ยไลท์ไลท์คอยนะ ก็มาดูแนวกันเลยผมเนี่ยผมใช้อีกแล้ว แนวที่เป็นแบบนี้เลยผมเลือกใช้ doji แล้วก็นำทางลงแบบนี้ สังเกตดูนะผมเนี่ยผมจะตีเนื้อและตีไส้เนี่ยมันจะเหมือนกันเลย doji นำทางลงเห็นไหม ลงเป็นต้องลงเป็นแท่งแข็งแรงด้วยนะผม doji นำทางลงที่ดีอ่าลงแท่งแข็งแรง ตูมหลังจากนั้นกราฟกลับขึ้นมา มี price action นะผมเกิด price action อะไร price action แดงคืนกินนั่นเองอ่า แต่ว่าแรงซื้อขึ้นไปมากแค่ไหนแรงขายตบกลับมากินมาเลยครับผมเห็นไหมมันกินทั้งไส้เลยนะเนี่ยไส้นะกินทั้งแท่งเลยก็บ่งบอกว่าตรงนี้มีแรงขายอยู่มากครับผมบวกกับตอนนี้กราฟทำกรอบเป็นกรอบอะไรครับผม กรอบ sideway ไง กรอบ sideway มันจะวิ่งชนอยู่ในนี้นะ นี่เรามารอ rejection ที่แนวครับผมเนี่ยเราได้ราคาดีพอดีเพราะกราฟมันมี พี เอ ยืนยันแล้วนะผมเลยไม่รอแท่งนี้ยืนยันนะ เนี่ยเราก็มี reject แล้วกดไปครับผมมานี้ก็มีแรงตามเราคาดนะแต่ได้ราคาไม่ค่อยดีหน่อยก็ โอเคผมถือว่าชนะเราคาดการถูกนะมีแรงขายทุบกดลงมา ไม้แรกนะครับ โอเค อ่ะมาดูไม้ที่สองบ้างเป็นของ Ripple นะครับผมห่างกันไม่กี่นาทีเองเนี่ย เมื่อกี้เมื่อกี้ตีห้าสามนาทีอันนี้ตีห้าสิบเจ็ดนะโอ้ใช้เวลาประมาณ สิบห้านาทีนะตื่นมา <laughs> ตื่นมาตีห้าก็จบงานเลยครับผมอันนี้ก็แนว doji นำทางขึ้นเหมือนเดิมฮะเห็นไหม แต่มันเป็น โอ้ doji นำทางขึ้นบวก mother bar ด้วยถ้าเป็นแท่งใหญ่เหมือนเนี้ยก็นับเป็น mother bar ได้ครับผมไอตัวแบบนี้ก็นับเป็น doji ได้นะครับผมนี่ doji แล้วก็นำทางขึ้นขอให้มันขึ้นหรือลงแข็งแรงอ่ะอ่าขึ้นหรือลงใหญ่ๆแล้วก็ตีไปเลยเก็บเนื้อเก็บไส้ประมาณเนี้ย อ่าหาแนวแบบนี้นะผมเนี่ย doji แล้วก็นำทางขึ้นชัดเจนครับลงมา test ครั้งแรกทิ้งไส้แล้วผมบอกว่าตรงเนี้ย มีแรงซื้อเข้านะอ่าแต่ลงมาไม่ถึงแท่งนี้ลังเลอยู่ครับผมแท่งนี้กลับลงมาแล้วปิดชิดแนวให้เราด้วยเห็นไหม ปิดบนแนวพอดีเลยหลังจากนั้นผมก็รอสัญญาณ reject นะผมผมรอ reject ทุกไม้นะผมไม้นี้ก็มี reject นะแต่มี reject นิดนึงเห็นไหมปลายไส้ตรงนี้ รอมา reject ราคาตรงนี้ นะเราก็ได้ไป เทรนใหญ่เป็นเทรนขาขึ้นชัดเจนนะผมนี่อืมลืมให้ดูภาพใหญ่ไม่มีภาพใหญ่ <laughs> ภาพใหญ่เป็นเทรนขาขึ้นนะผมก็หาจังหวะกดขึ้นไปนะเป็นคู่คริปโตเช้านี้ก็จบงานนะผมนี่เหมือนเดิมเติมสิบเหรียญบวกมาเก้าเหรียญนะ ก็ถอนออกให้หมดตามวินัยนะผมวันนี้เราก็บวกอีกแล้ว จบงานวันที่สิบนะผม บวกเก้าเหรียญเหมือนเดิมโอเค เดี๋ยวเอาไปรับชมไม้ต่อไปกันเลยคลิปยังสั้นอยู่นะผม โอเคครับมารับชม คลิปของวันที่ สิบเอ็ดนะครับผมอ่าเป็นวันเสาร์ โอ ที ซี ที่สิบเอ็ดผมว่าเทตอนบ่ายโมงนะบ่ายโมงสี่สิบครับผมตอนนี้ อ่า อันนี้เทรนใหญ่เป็นเทรนขาขึ้นชัดเจนนะผมเราหาจังหวะกดขึ้นนะ รอ reject ครับผมเราตีแนวมาเรียบร้อยแล้วอ่าโอเคมี reject ครับผมจากแนวต้านเก่าเปลี่ยนเป็นแนวรับใหม่นั่นเอง นะ นี้แนวอาจจะดูซับซ้อนนิดหน่อยนะ เป็นแนวค่อนข้างเรียกว่าแนวย่อยดีกว่าไม่อยากเรียกว่าแนว advance นะ <laughs> เรียกว่าแนวย่อยแนวเสี่ยงนะอ่ามันจะมีแนวหลักแนวย่อยใช่ไหม ที่เราดูดูไปเป็นแนวหลักซะส่วนใหญ่เนี่ยเป็นแนวย่อยแล้วผม เพราะถ้าไม่สังเกตดีๆมองไม่เห็นนะผมไอ้แนวเนี้ยจากต้านเปลี่ยนเป็นรับอ่ะ มันมีช่วงจังหวะนิดนึงครับผมที่กราฟมันเล่นด้วยอ่า เนี่ยตีดูเทรนขาขึ้นชัดเจนฮะ บวกกราฟแท่งก่อนหน้ายืนยันแนว แล้วก็มี rejection ให้เราแล้วกดเข้าไปครับผม อ่าระยะวิ่งอยู่บนนู้นแล้วนะไม่กลัวแล้วครับผมอย่างเงี้ยขึ้นไปเขียวยาวๆ นี่เดี๋ยวมาให้ดูหน้าที่ของ doji นำทางครับผม เดี๋ยวบอกงี้ก่อน doji นำทางอ่ะมันเป็นได้ทั้งแนวรับและแนวต้านผมอ่ะสมมตินี้วาดให้ดู doji นำทางลง ใช่ไหมฮะ ปกติเรา เรารอเล่นกันแบบนี้ใช่ไหมรอกราฟวิ่งวิ่งวิ่งขึ้นมา แล้วก็ปิด ทิ้งไส้อย่างนี้นะผม แล้วก็รอกราฟขึ้นไป reject เราก็ถึงจะกดนะ เป็นภาพออเดอร์ของเราอย่างนี้ใช่ไหม แต่กลับกัน doji นำทางลงเนี่ย จากแนวรับเนี่ยจากแนวต้านเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นแนวรับได้เช่นกัน เพราะว่าถ้ากราฟมันไม่สนใจมันทะลุขึ้นไปปั๊บอ่าทะลุขึ้นไป แล้วมีแท่งลงมายืนยันแบบเนี้ย อ่ะเราก็เล่นได้เหมือนกันนี่ไงจากต้าน จากแนวต้านเนี่ยเปลี่ยนเป็นแนวรับได้ พอกราฟมันไม่สนใจกราฟมันเบรกขึ้นไป เรารอเล่นได้สองแบบนะผม rejection เห็นไหมเราก็รอ reject ปั๊บเนี่ย อันนี้เป็นแนวย่อยไงมันเป็น doji นำทางเหมือนกันนะเหมือนที่ผมวาดเป๊ะเลยเมื่อกี้เนี่ยมีสองตัวด้วยเห็นไหมคู่กัน เนี่ยเราก็อ้างอิงจุดนี้ได้เลย เพราะว่า นะชนเด้งปั๊บแล้วก็กลับมาชนแล้วเด้งนี่ อ่าแล้วหลังจากนั้นกราฟก็ break out ขึ้นไป แล้วก็กลับมา retest แล้วก็ไปต่อครับผมเนี่ย จะเป็นภาพแบบนี้ใช่ไหมเหมือนกันเลย เหมือนกับภาพนี้เลยเนี่ย ภาพที่เขาวาดกันแบบทฤษฎีสวยๆเนี่ยเนี่ยอ่าแต่ภาพความเป็นจริงมันก็ ไม่สวยหรูเหมือนในทฤษฎีนะผมเราต้องมองหาจังหวะเองนะก็ประมาณนี้ผมเนี่ย basic สวยงามเทรนใหญ่เทรนขาขึ้นชัดเจนเลย ระยะวิ่งอยู่ประมาณนี้ครับผมเนี่ย พอแรงขายเข้าประมาณนี้อ่าปลายไส้นี้ก็มีแรงขายอยู่ก็ยังไกลอยู่นะ ยังไกลอยู่ยังพอมีระยะวิ่งอยู่ก็ไม่กลัวครับผม <laughs> กดตามรูปแบบตามเงื่อนไขไม่มีอะไรต้องกลัวนะก็ win ไปนะผมไม้แรก เดี๋ยวไปดูไม้ที่สองกันครับผม โอเค เอาผมตัดมาถึงไม้ที่สองของเราเลย ไม้ที่สอง ตอนนี้ขณะนี้เทรนเป็นเทรนขาลงชัดเจนผมหาจังหวะกดลงนะเนี่ยเทรนย่อยเป็นขาลง เดี๋ยวจะตีเทรนให้ดูนะผมเทรนมันตอนนี้มันซับซ้อนอยู่ แต่มัน break trend ขาขึ้นลงมาแล้วล่ะตอนนี้ นะผมของเรื่องของเทรนนี่ก็ซับซ้อนอยู่เหมือนกันเอาเรื่องอยู่นะ <laughs> แต่ดูหลักๆแล้วเป็นเทรนย่อยเป็นขาลงอยู่ผมเราหาจังหวะกดลงดีกว่าเนี่ย swing high ลดลงนะ เรารอขึ้นไป reject แถวปลายไส้ครับผม ตอนนี้ผมมีแนวในใจนะแต่ยังไม่ได้ตีกลัวตีไม่ทัน <laughs> ก็เลยเล็งไว้ก่อนเนี่ยเล็งแล้วผมขึ้นไป reject อ่า reject ชัดแล้วผมกดเลย อ่ากดก่อนแล้วค่อยมาตีแนวนะนี่ก็เป็น doji นำทางลงได้เหมือนกันเห็นไหม เป็นแท่ง doji เนี่ยไอ้อ้วนนี้ก็นับเป็น doji ได้เพราะเนื้อกับไส้มันปริมาณเท่าๆกันนะผม แท่ง doji หรือแท่งลังเลเนี่ยมันคือแบบเนื้อและไส้มันปริมาณเท่าๆกันนะไม่จำเป็นต้องว่าเป็นกากบาทอย่างเดียวนะ doji เนี่ย เป็นได้หลายอย่างครับผมหน้า doji นำทางเรานำมาให้ดูได้หลายรูปแบบนะจะได้เห็นหลายมุมมองกันนะครับผมว่า doji นำทาง มีแบบไหนเนี่ยแต่ส่วนมากสังเกตดูดิ ออเดอร์ผมนี่แทบจะ doji นำทางประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ <laughs> เพราะผมรอแต่รูปแบบนี้ไง เนี่ยเรากดเดี๋ยวรอรูปแบบรอเงื่อนไขของเราแค่นี้เราก็ได้ผมมันทำกำไรได้ เราก็ไม่จำเป็นต้องไปเล่นท่าแปลกๆพิสดารนะผม มันไม่เท่หรอกครับผมท่า basic แต่มันได้ตังค์นะผม อ้าวเรามาเทรดเอาตังค์นะไม่มาเทรดเอาเท่ครับผมนี่ครับพูดครบจ็อบรอๆอ่ะมาดูเทรนกันเลย บางคนอาจจะมองว่าเป็นเทรนขาขึ้นได้ไหมฮะตรงนี้ ก็มองได้เหมือนกันเพราะ trend line low มันยกขึ้นเนี่ย low ยก low ยก แต่กลับกัน high มันก็ลดเหมือนกันอ่ะ เนี่ย ตูม และเทรนย่อยมันก็ลดลงอีกแบบนี้ อ่า เป็นไง นี่ก็ low ลดเนี่ย high ก็ลด เนี่ย เรามองภาพย่อยไว้ก่อนนะ พอเราเล่นหนึ่งนาที หลังจากนั้นถ้าเราตีเส้น trend line ก็จะได้ประมาณนี้ครับผม channel line ของมันก็มันก็จะวิ่งอยู่ตามกรอบของมันนี้อืม หลังจากนั้นแท่ง doji นี่ไง ตรงนี้ก็เป็น doji นะ ผมใช้ชุดนี้นะ คู่นี้เลย เพราะมันเป็นแท่งแข็งแรงไงเนี่ย รูปแบบนี้ก็เป็น doji ได้ผมเพราะเนื้อกับไส้มันปริมาณเท่ากัน หลังจากนั้นมันก็ส่งกราฟลงแข็งแรงนะบอกว่ามีไส้แบบนี้ด้วยโห เนี่ย ถ้ามีไส้แบบนี้ยิ่งชอบเลยผมเห็นไหมเพราะไส้บ่งบอกว่ามีแรงขายเข้ามากเห็นไหมหลังจากนั้นกราฟขึ้นมา retest นะผม ตุ้มทิ้งไส้ยาวอีกปิดเป็น hammer ครับผมแท่งนี้ เป็น hammer อีก price action hammer หลังจากนั้นแท่งนี้ขึ้นมา ไม่สามารถยืนเหนือแนวได้ แท่งนี้มี rejection ก็เลยกดเข้าไปผมก็ปินไปนะผมเนี่ยกดตามเทรนกดตามเทรนย่อยของเราก็ได้เปรียบนิดนึงนะ <laughs> ลงยาวๆไปวันนี้ก็ปิดงานอีกแล้วผมนี่ไงเติมสิบเหรียญชนะสองไม้ติดก็หยุดนะผมเราได้ประมาณ เก้าจุดหนึ่งเท่านี้ก็โอเคแล้วหาค่าคอมมิชชั่นไปสักหนึ่ง <laughs> เหลือแปดเหรียญนะแปดเหรียญก็พอแล้วผมสำหรับนะ full time ตัวน้อยๆนะ <laughs> โอเคครับ วันนี้ก็หวังว่าพี่เพื่อนๆจะได้ความรู้พอสมควรนะผมวันนี้มาแบบละเอียดเลยนะ เดี๋ยวว่างๆมาทำอีกครับผมทำเรื่อยๆครับผมผมเทศทุกวันแหละผมก็ทำลงให้ทุกวันนะ โอเคตรงนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามไว้ด้วย กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับ ขอบคุณครับ